สวัสดีค่ะ ได้ยินไหม ตอนนี้นะคะเราก็วันนี้จะเป็นภารกิจของเราเลยนะคะ เป็นภารกิจของโลกเลยก็ว่าได้ เพราะว่าวันนี้นะคะ LISA จะมาโซโล่นะคะ เพลง LALISA นะ เป็นเพลงชื่อเพลงเดียวกับชื่อของ LALISA เลยนะ LISA เลยนะคะ ก็คือ LALISA มโนบาลค่ะ ตื่นเต้นมากๆแล้ว ตอนนี้ก็คือ 11 โมงนะคะ มาหรือยังเอ่ย เปิดดูเลยได้ไหม มาแล้วมาแล้ว ทุกคน จะมาแล้วนะคะ ตื่นเต้นอ่ะ <laughs> หัวใจเต้นตึกตึกตึกเลยอ่ะ มาแล้ว โซโล่นะคะรอมานานมาก 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 มาแล้ว
내 뒷모습만 봐도 알잖아. 어두워질 때 분홍빛이 나. 새하얀 조명이 날 깨우 면 번쩍
โหบีดมาแบบ
번쩍 세상을 흔들 어.
ต้องเต้นแน่นอนอ่ะ
What's my name? What's my name?
โอ้ยสวยมาก
What's my name? What's my name?
มัน
머리를 하얗게 비운 채 시끄러운 감정을 태울래. Burn, burn, burn. 그때 난 네 갈증을 해서 white champagne. Sip, sip 나를 들이켜. 그래도 저 높이 내 body 받들어. Want you to ring the alarm.
โอ้โห
세 상에게 알려 내 이름에다 입 맞춰.
สวย
Say LALISA love me, LALISA love me. Call me LALISA love me, LALISA love me. Oh, 알잖아 attitude 뭐 더 어쩌라고. The loudest in the room. Just say LALISA love me, LALISA love me.
ชิ โร่
Call me LALISA love me, LALISA love me. Oh, 알잖아 attitude 뭐 더 어쩌라고.
โอ้ยขี่มอเตอร์ไซค์โคตรเท่อะ
The loudest in the room. Baby, get the microphone, put it on speaker.
โอ้แรปมาแล้ว
I said I can't hear you, so you need to speak up.
เหมือนเป็นตำรวจ
Put that shit on stereo, everyone else on very low, protect.
เลยอ่ะ LISA เป็นแบบ โอ้ยเน็ตจ้า เน็ตเอาอีกแล้วนะคะเน็ตไม่มา ตายแล้วตายแล้ว
LISA 지금 너의 두 눈앞에 서 있는
โอ้ยกว่าจะมา สวยอ่ะ น่ารัก เอาอีกแล้ว อินเทอร์เน็ต
area. Promise there's nothing scarier than me.
มาแล้วค่ะ
If anybody coming, gonna for my man.
โอ้ย
Gonna catch a case, gonna be my hand.
โอ้ย
Bam, bam, bam.
โอ้ยลูกสาว
Hit after hit, the rocks in my wrist, so I call him the Flintstones.
สวย มา ก
Ring the alarm, 세상에게 알려 내 이 름에 다 입 맞춰.
โอ้ my god โอ้ย my god สวยอ่ะ
Say Lalisa love me, LALISA love me, hey. Call me LALISA love me, LALISA love me, hey.
โอ้ ยทะเล ทรายโหมาขับรถอย่างนี้ด้วย
Oh, 알 잖아 attitude 뭐 더 어 쩌라 고
สวยอ่ะเท่คูลมาก
The loudest in the room. Just say LALISA love me, LALISA love me, hey. Call me LALISA love me, LALISA love me, hey. Oh, 알잖아 attitude 뭐 더 어쩌라고 The loudest in the room.
โอ้
누가 와도 비교 못해. 그래 봤자 you can still love me.
น่ารักอันเนี้ย ลุคนี้น่ารักมาก
You need some LALISA.
สดใส
지금 너 의 두 눈 앞에 서 있 는 내 이름을 기억해.
สวยเซ็กซี่
Love you some LALISA.
อ๋อ อุ๊ย ชุดไทย
You gonna see me 어 떻게 하는지 다 보여줘도
โอ้
태국에서 한국 거쳐 여 기까지 went for the throat.
my god น่ารักมาก
Being the greatest of all time in fantasy. 새까만 핑크빛 왕관 belongs to we. LALISA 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 하늘 위 당당해.
โอ้ ย
LALISA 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 저들은 날 원해.
โอ้ย
LALISA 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 catch me if you can.
ชอบมาก
LALISA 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 LALISA. Say LALISA love me, LALISA love me, hey. Call me LALISA love me, LALISA love me, hey. Oh, 알잖아 attitude 뭐 더 어쩌라고 The loudest in the room. Just say LALISA love me, LALISA love me, hey. Call me LALISA love me, LALISA love me, hey.
โหกี่ ลุคแล้วเนี่ย สวยทุกลุคเลย
Oh, 알잖아 attitude 뭐 더 어쩌라고 The loudest in the room.
โอ้ยจบแล้วค่ะ คือสวยทุกลุคทุกคน คือชอบมากๆเลย เมื่อกี้มีเน็ตกระตุกนิดนึงนะคะ แต่ว่าคือ MV นี้คือดีงามมากๆ ปังมาก คือแบบดีมากเลยค่ะทุกคน คือแบบชอบมากๆเลยนะคะสำหรับเพลง MV Solo ที่รอมานานมากๆแล้วนะคะ LALISA นะ เป็นชื่อเดียวกับชื่อ LISA เลยนะคะ ชื่อจริงนะคะ คือมันเป็นความมีความเป็นตัวของตัว LISA เองมาก คือซึ่งแบบใครทำก็ไม่เหมือนเนาะ คือแบบ คือเป็น LISA เลย อันนี้คือดูรู้เลยว่าเป็น LISA เลยที่ LISA เขาแบบใส่ใจมากๆที่จะทำออกมานะคะ ให้ได้เราได้ชมกันนะคะ คือแบบมันดีมากฟาดปัง queen คือแบบ คือสวยเท่ทุกลุคอะคือมีลุคที่แบบเราว้าวมาก เพราะว่าคือแบบแนวใส่ความเป็นไทยเข้าไปนะคะ คือแบบโอ้ยดีมากแล้วมันเข้ากับเพลงมากๆเลย เพลงก็คือฟังง่ายติดหูแน่นอน ติดหูทุกคนแน่นอนค่ะ คือ LALISA แบบคือปังมากไม่รู้จะอวยยังไงแล้ว คือชอบมากๆเลยนะคะสำหรับเพลง MV Solo นี้นะคะ แล้วก็ต่อไปก็คือจะรอเพลงที่2นะคะ เพลง Money เนาะไม่รู้จะเป็นยังไง เห็นว่าเป็นฮิปฮอปแบบน่าจะติดหูกว่านี้อีกนะ เห็นเขาว่าอย่างนั้น แต่ว่าก็จะรอติดตามต่อไปนะคะ เพลง Money แต่ไม่รู้ว่าจะมี MV ออกมาหรือเปล่านะคะ ก็ คือแต่อันเนี้ยคือถ้าทุกคนได้ดูคือมันจะแบบว้าวมากแล้วเราก็คือเดี๋ยวพลอยจะเข้าไปดูใหม่นะคะ เพราะว่าเมื่อกี้คือยังดูไม่จบนะ คือดูแบบดูอยากดูอีกดูแล้วดูอีกอ่ะคือมันสนุกมากแล้วก็แบบมีความสุขกับการได้ดูนะ แล้วก็ลุคของ LISA ทุกคนเห็นไหมคือแบบปังทุกลุคค่ะ คือได้ทุกลุคทั้งเท่ทั้ง cool ทั้งสวยเซ็กซี่ มีแบบลูกสาวด้วยอ่ะ อันนั้นลูกสาวก็สวย คือลุคนั้นก็สวยแบบสวยฟาดมากค่ะ แล้วก็มีความเป็น queen มากๆเลยนะ ชอบทำนองด้วยเพลงทุกอย่างเลย ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็นานๆก็จะมาทีนะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะมีความสุขกับการได้ดู MV Solo เพลง LALISA เพลงนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามในรายการอื่นๆนะคะของ LISA ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะไปก่อนแล้วก็ก่อนไปนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์พลอยด้วยนะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย